ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องครูต่างพาเพลิน อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน มาพบกับครูพัชรพันธ์กับกิจกรรมวิชาภาษาไทย ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องสระอิเป็นครั้งที่สามกันแล้วนะคะ เนื้อหาในวันนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ ฝึกอ่านบทกลอนสระอิ หนูมากะหนูมี หนูมามานี่สิ สระอิ มะลิลา หนูมีหนีมาหา สระอา มาดูซิ ฝึกอ่านรูปประโยคสระอิกันค่ะ หออิหิ หิมะ ชาลีมาดูหิมะ ซออิซิ ดูซิ ดูซิหิมะมีสองตา ชออิชิ ราชินี ราชินีมาดูหิมะ ลออิลิ นาลิกา ราชาดูนาลิกา มออิมิ มิมี สิบนาฬิกามิมีหิมะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำประสมสระอิกันค่ะ กออิกิ จออิจิ หออิหิ ตออิติ ทออิทิ นออินิ บออิบิ ปออิปิ ผออิผิ พออิพิ รออิริ วออิวิ ต่อไปเรามาฝึกผสมคำสระอิที่เป็นคำสองพยางค์กันนะคะ ให้นักเรียนดูคำศัพท์และดูรูปภาพประกอบไปด้วยนะคะ กออะกะ ปออิปิ กะปิ บออิบิ ดออาดา บิดา บิดาก็คือคุณพ่อนั่นเองนะคะ มออะมะ ลออิลิ มะลิ กออะกะ ทออิทิ กะทิ หออิหิ มออะมะ หิมะ ทออิทิ ดออาดา ธิดา ธิดาก็คือลูกสาวนะคะ วออิวิ ชออาชา วิชา ลออิลิ กอเอเก ลิเก สออิสิ ลออาลา ศิลา ศิลาก็คือคำจารึกนะคะที่เราไว้เขียนหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในสมัยโบราณนะคะ กิจกรรมในวันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนอ่านออกเขียนได้หน้าที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ ตอนที่หนึ่ง ให้นำคำที่กำหนดให้มาเรียงเขียนใหม่และฝึกอ่านตามนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำแรก กออะกะ ปออิปิ นักเรียนก็เขียนคำเป็นคำว่า กะปิ คำที่สอง บออิบิ ดออาดา นำมาเขียนเรียงกันใหม่ก็คือคำว่า บิดา ตอนที่สองนะคะ จะมีประโยคมาให้ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์นะคะ ในประโยคนี้เขียนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างรูปประโยคข้อที่หนึ่งนะคะ มออีมี กออะกะ ปออิปิ นักเรียนก็นำมาเขียนใหม่เป็นคำว่า มีกะปิ ข้อที่สอง รออารา ชออิชิ นออีนี นำมาเขียนเรียงใหม่ก็คือคำว่า ราชินี คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับคำผสมสระอิ ให้นักเรียนฝึกอ่านและฝึกเขียนคำผสมสระอิกันให้เยอะๆนะคะ แล้วนักเรียนก็จะได้เก่งขึ้นค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ